ครับวิดีโอชุดต่อไปนี้เป็นการหาระยะทางของชิ้นส่วนด้วยโปรแกรมเขียนแบบนะครับ งั้นแรง เอฟ ห้า ดับเบิลยู ห้า เอฟ หก ห้า ที เอฟ หก ห้า เอ เนี่ยเราได้ทำการกำหนดทิศทางอะไรต่างๆไว้แล้ว ส่วนตัวเลขที่เราทราบขนาดแล้วก็คือ ดับเบิลยู ห้า ร้อย นิวตัน เอฟ ห้า ที่เราหามาได้นานแล้วเนี่ย สิบสองจุดสี่แปด นิวตัน ที่เราต้องการหาคำตอบก็คือ เอฟ หก ห้า ทั้งสองตัว เอฟ สี่ ห้า แล้วก็เชื่อมโยงไปที่ชิ้นที่หกที่อยู่ฝั่งขวาด้วยนะครับ อ่ะ ทำการกำหนดขนาดก่อนก็ คลิกที่แนวแรงของ เอฟ ห้า เพราะแรง เอฟ ห้า จะต้องนำไปหาโมเมนต์ คลิกที่แนวแรง เอฟ ห้า เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่จุดหมุนก็คือจุด ไอ ซี สี่ห้า นะ สังเกตว่าแรง เอฟ ห้า จะมีระยะห่างจากจุด ไอ ซี สี่ห้า เนี่ยเท่ากับ สี่จุดสี่แปด มิลลิเมตร คลิกที่เส้นเวกเตอร์ ดับเบิลยู ห้า ไปที่จุด สี่ห้า เช่นเดียวกัน ก็คือทุกแรงให้คิดโมเมนต์รอบจุด สี่ห้า หมดเลยนะ ดับเบิลยู ห้า ห่างจากจุด สี่ห้า เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสามสาม มิลลิเมตร คลิกที่แรง เอฟ หกห้า แล้วก็จุด ไอ ซี สี่ห้า ก็เห็นว่าแรง เอฟ หกห้า ที เนี่ยกระทำที่ระยะ เจ็ดสิบห้าจุดสองหนึ่ง มิลลิเมตร ไปจนถึงจุด ไอ ซี สี่ห้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนำค่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปหาโมเมนต์รอบจุด ไอ ซี สี่ห้า เช่นนำ เอฟ ห้าหก เอ้ย เอฟ ห้า สิบสองจุดสี่แปด นิวตันเนี่ยไปคูณ สี่จุดสี่แปด แล้วก็ดูว่ามันทวนเข็มหรือตามเข็มรอบจุด สี่ห้า จะสังเกตเห็นว่าแรง เอฟ ห้า สิบสองจุดสี่ นิวตันเนี่ยค่อนข้างที่จะลากเส้นต่อไปแล้วจะอยู่เหนือข้างบนไปนะ เช่นลองดูนะฮะนะก็คือถ้าลากเส้นต่อออกไปเนี่ยแนวแรงของ เอฟ ห้า เนี่ยน่าจะอยู่ด้านขวาแล้วก็เหนือจุด ไอ ซี สี่ห้า อย่างนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้เกิดโมเมนต์ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ดังนั้นเวลานักศึกษาคำนวณก็ต้องใส่ซิกมาโมเมนต์รอบจุด สี่ห้า เท่ากับลบ สิบสองจุดสี่แปด คูณ สี่จุดสี่แปด ดังนี้นะครับ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด ไอ ซี สี่ห้า เท่ากับ ศูนย์ นะรวมแล้วรวมรวมโมเมนต์เป็น ศูนย์ แล้วก็เท่ากับลบ เอฟ ห้า ซึ่งใส่ลบ สิบสองจุดสี่แปด คูณด้วยระยะทาง ซึ่งระยะทางตัวนี้ที่ต้องใส่ไปก็คือ สี่จุดสี่แปด ก็ใส่ สี่จุดสี่แปด ไป หลังจากนั้น ไปดูแรง ดับเบิลยู ห้า บ้าง แรง ดับเบิลยู ห้า เราก็ต้องเอา หนึ่งร้อย ไปคูณกับ ยี่สิบสี่จุดสามสาม และจากทิศทางของเวกเตอร์ ดับเบิลยู ห้า จะอยู่ด้านขวาของจุด ไอ ซี สี่ห้า และจากทิศทางนี้มันน่าจะทำให้เกิดโมเมนต์รอบจุด สี่ห้า เนี่ยในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเห็นไหม น่าจะทำให้เกิดโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นเราจึงนำ หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบสี่จุดสามสาม และก็เป็นบวกนะครับ ก็ใส่ ดับเบิลยู ห้า เป็น หนึ่งร้อย ระยะทางก็ใส่ไป ยี่สิบสี่จุดสามสาม ส่วนสัญลักษณ์ข้างหน้าก็เป็นเครื่องหมาย บวกนะครับ ส่วนแรงสุดท้ายที่เรายังไม่ทราบขนาดเลยก็คือ ต้องนำ เอฟ หกห้า ที ซึ่งเป็นตัวแปรที่ต้องการทราบค่าเนี่ยคูณด้วย เจ็ดสิบห้าจุดสอง สังเกตว่าลูกศรของ เอฟ หกห้า ที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ย มันเป็นลูกศรที่สมมติว่าชี้ขึ้น บางคนอาจจะสมมติว่าชี้ลงก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าชี้ขึ้นแล้วคำนวณหาผลลัพธ์ออกมาแล้วตัวเลขออกมาเป็นบวก แสดงว่าสมมติว่าชี้ขึ้นเนี่ยมันถูก แต่สมมติว่า คำนวณแล้ว เอฟ หกห้า ที ผลลัพธ์ออกมาเป็นติดลบ แสดงว่าลูกศรที่เราสมมติชี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ผิดพลาดไปนิดหน่อย ก็แค่กลับหัวลูกศรให้ลงมาข้างล่างเท่านั้นเองนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราเอา เอฟ หกห้า ที ซึ่งต้องการทราบขนาดคูณ เจ็ดสิบห้า ลูกศรแบบนี้รอบจุด สี่ห้า น่าจะทำให้เกิดโมเมนต์ รอบ สี่ห้า เนี่ย ทวนเข็มนาฬิกา ก็ใส่เครื่องหมายติดลบ นะ ใส่เครื่องหมายติดลบ เอฟ หกห้า ที คูณด้วย L ซึ่ง L ตอนนี้เนี่ย เท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสอง แล้ว จากผลลัพธ์เหล่านี้เนี่ย ก็ต้องมาทำการคำนวณเพื่อหา เอฟ หกห้า ก็ ต้องคิดเลขนะ คิดเลข ทำยังไงบ้าง ศูนย์ เท่ากับ ลบสิบสอง บวกร้อย ลบ เอฟ หกห้า ที แบบนี้ให้ย้าย เอฟ หกห้า ที คูณ เจ็ดสิบห้า เนี่ย จากเครื่องหมายลบเนี่ย ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้าย ก็จะกลายเป็นบวก นะ จากนั้นเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาคูณมา มา มาบวกกันได้ ก็เริ่มจาก หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบสี่ จุด สามสาม หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบสี่จุดสามสาม เท่ากับ สี่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม แล้วก็ลบด้วย มันน่าจะใส่วงลงเล็บได้ไหม สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ลบด้วย วงเล็บเปิด สิบสองจุดสี่แปด คูณด้วย สี่จุดสี่แปด วงเล็บปิด นะ ก็คือ เอาบวก สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ลบด้วยวงเล็บเปิด สิบสองจุดสี่แปด คูณ สี่จุดสี่แปด วงเล็บปิดนะ เท่ากับ สาม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผมขออนุญาตปัด ทศนิยมทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะมันจุดศูนย์ คำตอบมาก็คือ F หก ห้า T เท่ากับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใส่หน่วยด้วยนะครับ นิวตัน นะก็ได้ F ออกมาแล้ว F หกห้า เท่ากับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือ เอ่อ เราไม่สามารถที่จะหา F หก ห้า N ได้เลย เพราะยังมีตัวแปร F สี่ ห้า N ที่ไม่ทราบค่าอยู่อีกด้วย แต่เราน่าจะเอา F หก ห้า T ตรงนี้เนี่ย ไปใส่ไว้ที่ F ห้า หก T นะลูกศรสลับมาแล้ว นำผลลัพธ์ซึ่ง F หก ห้า T เท่ากับ สองพันสามร้อย เนี่ย ไปเปลี่ยนเป็น F ห้า หก T และลูกศรจากชี้ขึ้นบนอ๋อผลผลผลลัพธ์ออกมาเป็นบวก แสดงว่าลูกศรที่ชี้ขึ้นสมมุติมาเนี่ยมันถูกต้อง เมื่อลูกศร F หก ห้า T ถูกต้อง ก็เปลี่ยนเป็น F ห้า หก T ซึ่งลูกศรจะต้องย้อนลงมาข้างล่าง ก็จะถูกต้องเช่นเดียวกัน และขนาดของ F ห้า หก T ก็เท่ากับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตัน เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใส่คำตอบลงไปในนี้ แก้ไขเป็น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้ารู้แล้วก็ใส่ตัวเลขไปเลยก็ได้ นะ อย่างนี้นิวตันนะครับ หลังจากนั้น นำเลขจาก สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเนี่ยไปใส่ในนี้ด้วย เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากลูกศรชี้ขึ้นเป็นชี้ลง และตัวเลขก็เท่ากัน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตัน เพราะนั้นแรงบนชิ้นที่หกเนี่ยก็จะรู้น้ำหนักรู้แรงกระเปลือกถั่ว รู้แรงเฉื่อยรู้แรง ที่หามาเมื่อสักครู่นี้ขาดอยู่สองแรงคือ เอฟ ห้าหก เอ็น และ เอฟ หนึ่งหก เอ็น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับบอกว่าการหา ข้อห้าเนี่ยเมื่อเรานำ เอฟ ห้าหก เอ็น หกห้า ที ไปแทนในชิ้นส่วนชิ้นที่หกแล้วขนาดเท่ากันที่ทางตรงข้ามแล้วขั้นตอนที่หก ให้หาแรง F ที่ชิ้นที่ห้ากระทำต่อชิ้นที่หกในแนว N และหาแรง เอฟ หนึ่งหก ที่กระทำบนชิ้นที่หกด้วยหลักการซิกมาของแรงผลรวมของแรงเท่ากับศูนย์และอาศัยหลักการ บวกเวกเตอร์ดังที่ผมจะวาดรูปให้ดูต่อไปนี้เราได้คำตอบมาหมดแล้วนะครับเราเอาคำตอบเนี่ยมาวาดรูปอย่าลืมนะครับตอนนี้เราใช้มาตราส่วนอ่ะไม่ใช่เราอาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้ใช้มาตราส่วนสองมิลลิเมตรเท่ากับเอ้ยโทษทีนะใช้มาตราส่วนหนึ่งมิลลิเมตรนะครับโทษที ใช้มาตราส่วนหนึ่งมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งนิวตัน ดังนั้นเราก็วาดรูปไป ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันแรกก็ copy ตัวที่เรารู้ก่อน มีแรงที่กระเทาะที่เปลือกถั่ว แยกออกมาเช็คดูซิว่าขนาดมัน ยี่สิบห้านิวตันแล้ววาดมายี่สิบห้ามิลลิเมตรหรือเปล่าอ่าถ้าอย่างนี้คือไม่ใช่แล้ว หนึ่งมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งนิวตันก็ต้องใส่ไปยี่สิบห้า มิลลิเมตรอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น เวลาวาดรูปนี้เนี่ย ขนาดความยาวจะเป็นยังไงก็ได้ อาจจะยาวแค่สิบ ยี่สิบก็ได้แต่เวลาวาดรูปเพื่อจะรวมเวกเตอร์จริงๆต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเท่ากับยี่สิบห้าแบบนี้นะครับเสร็จแล้ว บวกด้วยแรงที่ทราบต่อไปก็คือ เอฟ หก สิบเอ็ดจุดสอง หรือ Copy ไปเลยนะ อันนี้ผมจำไม่ผิดผมน่าจะใส่สเกลถูกต้องแล้ว แต่ถ้าไม่แน่ใจก็วัดว่ามันได้ สิบเอ็ดจุดสอง หรือเปล่าอ่าได้นะ อันนี้ก็คือ เอฟ หก นะ เอฟ หก นำ ยี่สิบห้านิวตันบวก เอฟ หก มีอะไรอีกไหม อ๋อมีน้ำหนักมีน้ำหนัก อ๋อถ้ามีน้ำหนักโอ้โหน้ำหนักสองร้อยต้องสองร้อยมิลลิเมตรนะ อันนี้ สองพัน เลยนะ ก็ต้องวาดครับยังไงก็ต้องวาด ก็วาดไปครับ แรงเนื่องจากน้ำหนักสองร้อยนิวตันลงไป ลงไปในแนวดิ่ง ใส่ไป สองร้อยยาวเลยลูกพี่ มันรูปมันก็จะย่อย่อมากๆอ่ะแต่มันก็ต้องทำนะครับ เสร็จแล้ว บวกด้วยแรงตัวนี้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทิศทางแบบนี้ด้วย อืมทำครับทำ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  เอามาแปะตรงนี้ แล้วก็ใส่ไป สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปุ๊บ นี่ทำในคอมพิวเตอร์มันก็จะทำได้ทุกอย่างนะฮะ นี่ก็จะมีการ แรงสองอันบวกกันแรงที่สามแรงที่สี่ มีอะไรไหม อันนี้รวมแล้ว เอฟ หก รวมแล้วน้ำหนักรวมแล้ว แรงรวมแล้ว ขาด เอฟ ห้าหก เอ็น และ เอฟ หนึ่งหก เอ็น อย่าลืมว่าแรงทุกๆตัวรวมกันเนี่ย ต้องเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันแล้วหัวของเวกเตอร์ตัวสุดท้ายจะต้อง อยู่ที่จุดเริ่มต้นบวกอะไรก่อนก็ได้ครับเช่น บวก เอฟ หนึ่งหก เอฟ หนึ่งหก ต้อง บวกจากไอหัวลูกศรข้างล่างสุดเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ชี้ขึ้นมานะบวกจากตรงนี้นะครับ อขออนุญาตใช้เป็นเส้นศูนย์กลางเพราะเป็นเส้นที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าจะเอายาวเท่าไหร่นะครับนะบวกและลากยาวขึ้นมา อันนี้คือ เอฟ หนึ่งหก ที ต้องชี้ขึ้นแน่นอน นะต้องชี้ขึ้นแน่นอนเมื่อชี้ขึ้นเสร็จแล้ว ตัวสุดท้าย คือ เอฟ ห้า หก เอ็น เนี่ย หางจะต้องอยู่บน เส้นนี้ นะหางจะต้องหางจะต้องอยู่บนเส้นนี้แต่หัวจะต้องไปจบที่จุดเริ่มต้นของ ยี่สิบห้า นิวตันนะ เพราะฉะนั้น รูปนี้ก็ แทนที่จะลากเส้นตรงจากหาง แทนที่จะลากเส้นตรงจากเส้น ซ้ายมือแต่เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่เรารู้ว่าหัวลูกศรเนี่ยมันอยู่ที่ไหน เราก็เอาหัวลูกศรมาวาด ที่จุดนี้ นะเอาหัวลูกศรวาดที่จุดนี้ ขออนุญาตใช้เป็นเส้นศูนย์กลางอีกครั้งหนึ่งเอาหัวลูกศรมาวาดที่จุดนี้ นี่คือหัวลูกศรของมันเพื่อซิกมา F จะได้เป็นศูนย์นะครับแล้วก็ลากเส้นตรงไปด้านซ้าย ไปให้มีทิศทางเหมือนกับ เอฟ ห้าหก เอ็น เพราะนั้นมันก็ต้องยาวยาวมาเรื่อยๆตอนนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะ นะเพราะนั้น แรงบวกแรงเฉื่อยบวกแรงน้ำหนัก บวกแรง F ห้าหก T บวกด้วยแรง F หนึ่งหก นะ สุดท้ายมันต้องบวกด้วยเวกเตอร์นี้ ลากเส้นต่อไปครับ ยาวเลยลูกพี่ กระดาษหนังสือพิมพ์มีประโยชน์นะครับ ในเวลาทำงานนะ หรือถ้าเป็นวิชาของเราคืออะไรนะ ต้องต่อกระดาษใช่ไหมต้องต่อกระดาษ มันมีคำสั่ง extend นี่ เออ มีคำสั่ง extend นี่ แม่ แล้วก็ trim ออกไป แบบนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่า นี่คือ ตัวนี้คือ F หนึ่งหก นะ ลูกศรนี้คือ F หนึ่งหก ชี้ขึ้นไป ส่วนลูกศรยาวๆตัวนี้ ขออนุญาตไม่เขียนหัวลูกศรแล้วกันนะครับ เส้นนี้ นี่คือ F ห้าหก N นะ ชี้ไปด้านนี้ หาคำตอบเลยดีกว่า หาคำตอบเลยดีกว่านะ คำตอบก็คือวัดขนาด อย่างนี้ก็ได้ความว่า F หนึ่งหก ตัวมันเล็กมากเนาะ F หนึ่งหก เท่ากับ ดูอีกทีหนึ่งขนาดเท่าไหร่ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด สองพันหกร้อยห้าสิบแปด นิวตัน อ่ะอย่างน้อยรู้ไว้สักนิดนึงว่าตรงนี้คือ เอฟ หนึ่งหก เอาไว้ใกล้ๆนะ เอฟ หนึ่งหก เอาไว้ใกล้ๆ อืมใกล้มากไป เท่ากับเท่าไหร่นะได้ผลต่อมาส่วน เอฟ ห้าหก เอ็น เราก็วัดไประยะทางเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นตัวนี้ก็คือ F ที่แรงที่ห้ากระทำต่อชิ้นที่หกในแนว N เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตัน นะก็ออกมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ พอได้คำตอบปั๊บ สิ่งที่ง่ายที่สุดคืออะไรนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องรูรูปเยอะๆ เราก็มาเขียนว่าตรงนี้ F หนึ่งหก เนี่ยเท่ากับ เท่าไหร่นะ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด จำจำไม่ได้ เดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีหนึ่งนะ นะ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด นี่คือ เอฟ หนึ่งหก นะ เอฟ หนึ่งหก สองพันหกร้อยห้าสิบแปด เราก็ใส่ไปนี้ F สองหนึ่งหกเท่ากับ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด นิวตันนี่ คือเวลาเราหาคำตอบเราหาคำตอบกว้างๆได้ แต่เราต้องหยิบคำตอบมาใส่ไว้ในที่ที่สังเกตได้โดยง่ายนะ ส่วน F ห้าหก ก็เช่นเดียวกัน หยิบคำตอบมาใส่ก็คือ สี่สี่เจ็ดจุดหนึ่งหก นะ เท่ากับ สี่สี่ เจ็ดจุดหนึ่งหก นิวตัน นะ เพราะนั้นทำเสร็จแล้วก็เอาผลลัพธ์คำตอบเนี่ยมาเติมใน free body diagram free body diagram นะครับ เพราะนั้น เอ่อ แล้วเวลาถ้าเกิดเราเจอเคสอย่างนี้ในการทำข้อสอบทำไง ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมจะตรวจดีแล้วว่าขนาดมันไม่เกิน กระดาษ เอ สาม สอง สามแผ่นต่อกัน นะ ในกรณีที่นักศึกษาไปหามุมบนกระดาษแล้วมันทำยาก ก็ไม่ต้องหามุมอะ บางทีก็เขียนเวกเตอร์ล้อมรอบบวกกันแล้วก็ล้อมรอบแบบนี้เลยก็ได้ อันนี้ เราอาจจะใช้สีน้ำเงิน อ่า อีกอันล้อมเหมือนกันพันกันไปพันมาแต่อาจจะใช้สีแดงอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะ พอเราหาคำตอบได้จากชิ้นที่ หก ครบแล้ว เราก็นำคำตอบนั้นมาตอบกลับบนชิ้นที่ ห้า เช่น เมื่อสักครู่เรายังหา F หก ห้า N ไม่ได้ เราก็หาได้แล้ว F ห้า หก N ชี้ไปด้านขวาแล้วผลลัพธ์เป็นบวก แสดงว่า F หก ห้า N ก็ต้องชี้ไปซ้ายแบบนี้ถูกต้องแล้ว และก็มีขนาดที่เท่ากันก็คือ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จุด หนึ่งหก นิวตัน ก็เอาคำตอบใส่ไปเลยครับ คำตอบใส่ไปเลย อ่า ชิ้นที่ห้าเราได้คำตอบครบแล้ว หก หก เราได้คำตอบครบแล้ว ชิ้นที่ห้ายังขาดอะไรไหม ดูที่ฮะ ชิ้นที่ห้า แรง หกกระทำกับห้าเราได้ครบแล้ว แรงเฉื่อยมีแล้ว น้ำหนักร้อยนิวตัน อ๋อ นี่ฮะ ยังไม่ เรายังไม่ได้หาแรงเลยนะ F ที่ชิ้นที่สี่กระทำกับชิ้นที่ห้า วิธีการก็ ง่ายๆเช่นเดียวกัน ซิกมา F ของแรงทั้งหมดที่กระทำกับชิ้นที่ห้าต้องรวมกันแล้วเป็นศูนย์ ดังนั้นเราเอาเวกเตอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมกันเสร็จแล้ว วาดเวกเตอร์อีกเวกเตอร์หนึ่งที่จะวนกลับมาที่เวกเตอร์เริ่มต้นเนี่ย ผลลัพธ์เวกเตอร์สุดท้ายก็คือ F สี่ ห้า นั่นเองในหลักการซิกมา F เท่ากับศูนย์ดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก W แล้วกัน หนึ่งร้อย เขียนไว้ในนี้ได้ไหม น่าจะได้เนาะ น้ำหนักลงไป หนึ่งร้อย อันนี้ก็คือ W นั่นเองนะ W นั่นเอง โอ้โห สองพันสามร้อย เอาไว้ตัวสุดท้ายแล้วกันตัวนี้ เอาหนึ่งร้อย เอาบวกกันง่ายๆก่อน เอาหนึ่งร้อย แล้วก็บวกด้วย สิบสองจุดสี่แปด อ่า สิบสองจุดสี่แปด ชี้ไปด้านซ้าย มีทิศทางที่สอดคล้องกับ ตัวนี้ นะ แต่ใช้แค่ สิบสอง มิลจุดสี่สิบแปด น่าจะได้เขียนได้แล้วข้างล่างเนี่ย โอเค ขออนุญาตไม่เขียนหัวลูกศรแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน นั่นมาก อันนี้ก็จะเป็น W ลงมา หนึ่งร้อย อันนี้เป็นแรงเฉื่อย เอฟ ห้า สิบสองจุดสี่แปด บวกกันไปสองตัวแล้ว หนึ่ง สอง ขาด สาม สี่ เอาตัวนี้ก่อน สี่ร้อย นะ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก มิลลิเมตร ไปด้านซ้าย บวกต่อจากตรงนี้เลยนะครับ ทิศทางแบบนี้ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จุด หนึ่งหก เก็บให้หมดนะครับ ไหนๆใช้คอมพิวเตอร์เขียนแล้ว นะ อันนี้คือน้ำหนักแรงเฉื่อย อันนี้ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ลองวัดดูซิว่า สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จริงเปล่า โอเค สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก นิวตัน สุดท้ายบวกด้วยแรงที่ โอ้โห ชี้ขึ้นไป สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชี้ขึ้นไปนะ นี่บวกกันนะฮะ ชี้ขึ้นไป สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด Enter ยาวไปเลยครับ และไหนๆจะหาคำตอบแล้วมันอยู่ข้างบนก็ไม่ต้องไปซูมมาดูข้างบนหรอกครับ เนี่ยพร้อมที่จะเขียนเส้นต่อไปแล้ว ลากเส้นลงมาครับ ลากเส้นลงมาที่ จุดนี้เลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วใส่ลูกศรไปอีกตัวครับ เส้นนี้คือ เอฟ สี่ กระทำต่อ ห้า นะฮะ ทิศทางเป็นยังไงก็เนี่ย ตั้งแต่ข้างบน ลงมาถึงจุด เริ่มต้นนะครับ วัดขนาดใส่เข้าไปนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นิวตัน นี่ก็คือ เอฟ สี่ กระทำต่อ ห้า นั่นเอง เท่ากับ สองสี่สามสี่จุดห้าสอง นิวตัน ทีนี้พอหาผลลัพธ์ของ เอฟ ห้าสี่ห้า มาได้แล้วเนี่ย นักศึกษาต้องเอามาวาดรูปใส่ตรงนี้เนี่ย ในทิศทางแบบนี้นะ ผมแน่ใจว่า อ๋อ นี่นี่เส้นมันอยู่ตรงนี้นะ นี่คือเส้นของคำตอบมัน อ่า นี่คือเส้นคำตอบมัน เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องมาวาดรูป ใส่ที่ปลายจุดนี้ แล้วก็ลากเส้นให้ขนานกับเส้นสีแดงเส้นนี้ อ่า ขนานก็คือ มาอย่างนี้ ขนานเสร็จแล้ว ก็ให้ ไม่ต้องวัดขนาด เพราะว่าขนาดเราเอาสั้นๆหน่อยก็ได้ นะ เนื่องจากว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย เรามีขนาดที่แท้จริงอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เรา ใส่ตัวเลขไปดีกว่านะ ใส่ตัวเลขไปว่าตรงนี้คืออะไร อันนี้คือ เอฟ สี่ห้า เท่ากับ สองสี่สามสี่ นิวตัน เพราะฉะนั้นอะไรที่ อย่างพอได้คำตอบปั๊บไอ้เส้นนี้เราก็ลบออกไปก็ได้ อืมลบออกไปก็ได้ เพราะฉะนั้นบนชิ้นที่ ห้าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องเติมให้ผมก็คือมีตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาใหม่คือแรงตัวนี้ต้องเติมให้ผมด้วยนะฮะส่วนอันนี้ ในขณะทำงานถ้าเราวัดได้แล้วเอาคำตอบไปใช้แล้วเราลบออกไปก็ได้นะครับลบออกไปก็ได้ หลังจากนี้เราจะนำผลลัพธ์ของชิ้นที่ หาได้จากคู่แรกก็คือคู่ของชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกเนี่ยนำผลลัพธ์จากชิ้นที่ห้าก็คือ เอฟ สี่ ห้า เนี่ยไปเป็นเหตุผลของชิ้นที่สี่ต่อไปก็จะนำไอ้ตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็น เอฟ ห้า สี่ มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ